หาฟังยากแล้วค่ะ เกจิดังโคราช โชว์ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ ต้องบอกว่านี่เป็นเวอร์ชั่นแรกเลยนะคะ ที่เก่าเฉียดร้อยปีค่ะ
กอเอยกอไก่กอไข่มาหาคอขวดน้องชายคุณโสภาเดินหน้าก็ระคัง
คุณผู้ชมมั่นใจไหมคะว่าสามารถท่องพยัญชนะไทยได้ครบ สี่สิบสี่ ตัว บางคนอาจจะตอบว่าได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห ไล่ไปถึงงองูเท่านั้นแหละ เริ่มสับสนละ แต่วันนี้คุณผู้ชมเรามีคลิปผู้เฒ่าผู้แก่มาโชว์ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ ต้องบอกว่าเวอร์ชั่นนี้นะคะ เก่าแก่มากๆนะคะ เฉียดร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ สี่ กันยายนค่ะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขารายงานว่าพระครูวิมลเมตตาธรรมนะคะ หรือหลวงปู่จอยค่ะ เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ ของวัดเมตตาราช ตำบลบ้านใหม่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านก็เป็นพระนักปฏิบัตินะคะ ที่ชาวบ้านเนี่ยก็รู้จักกันเคารพรักกันในพื้นที่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ท่านอายุย่างเข้า แปดสิบสี่ ปีแล้วค่ะ แต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ยยังคงแข็งแรงอยู่นะคะ เดินเหินทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติค่ะอีกทั้งความจำท่านเนี่ยเป็นเลิศเลยทีเดียวค่ะ ท่านก็ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก ฉบับโบราณค่ะ ต้องบอกว่าฉบับนี้นะคะ มีมาเกือบ หนึ่งร้อย ปีก่อนค่ะ และเชื่อว่าหลายคนไม่เคยได้ยินอย่างแน่นอนค่ะ โดยพระครูวิมลเมตตาธรรมหรือหลวงปู่จอยนะคะ ท่านเล่าให้ฟังบอกว่าท่องบทนะคะ อักษรไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกเนี่ยจำมาจากน้าสาวอีกทีค่ะตอนนั้นเนี่ยท่านอายุได้ประมาณ หก ขวบ และน้าสาวเนี่ยมีโอกาสได้ไปเรียนหนังสือในตัวเมืองก็เลยเอามาสอนค่ะ ให้ท่านท่อง ท่านก็จำได้มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ แม้ว่าจะอายุ แปดสิบสี่ ปีแล้วก็สามารถจำได้ขึ้นใจค่ะ จากบทท่องที่เคยได้ยินกันมา ซึ่งท่านให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ บอกว่ามั่นใจว่าน้าสาวเนี่ยไม่ได้เป็นคนด้นขึ้นมาเองส่วนตัวท่านเองท่านก็ไม่ได้ด้นขึ้นมาเองค่ะ ถูกน้าสาวเนี่ยท่องให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ พร่ำสอนจนขึ้นใจแล้วก็ท่องได้แบบทุกวันนี้แล้วค่ะ อ่ะทีนี้มาเข้าสู่บทกอไก่ถึงฮอนกฮูกแบบโบราณนะคะ ว่าท่องกันว่าอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าบางถ้อยคำนะคะ ของพระอาจารย์ท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ บทเนี่ยมีอยู่ว่าก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่มายก ขอขวดน้องชาย คอควายเข้ามาคอคนโสภา เดินหน้าคอระฆัง งองูใจหาญจอจานจริงจัง ชอชิงตีดัง ระวังชอช้าง ซอโซ่เดินเซ่อ ชอเชอริมทาง ยอหญิงเอวบางเคียงข้างดอชดา ตอประตักโวหาร ถอฐานถามหา ทอมนโทโสภา เรียกว่าทอผู้เฒ่า นอนเนเล็กๆดอเด็กขี้เซา สอพลอตอเต่าพวกเราถอถุง ทอทหารยืนยง ทอทง นกกระทุง นอหนูดูยุ่ง บ้านมุงบอใบไม้ ปอปลาขี้หึงผอพึ่งร้องไห้ ฝอฝาชอบใจยกให้พอพาน ฟอฟันหน้าเศร้า พอสำเภากล้าหาญมอม้าตาลานรำคาญยอยักษ์รอเรือรุ่งริ่งลอลิงจับหลักวอแหวนแสนรักไม่พักสอสลาสอฤษีมีเนื้อสอเสือรีบมาหอหีบใส่ผ้ารอจุลามณีออ่างดูถูกหอนกฮูกหน้าผีอ่าจากหอนกฮูกตาโตนะคะเราไม่เคยได้ยินเลยหอนกฮูกหน้าผีเนาะทีนี้เราก็ไปสืบค้นข้อมูลมาค่ะว่าไอ้ที่บอกว่าเก่าแก่เกือบจะร้อยปีเนี่ยเก่าขนาดไหนนะคะที่ ซึ่งที่บอกว่าท่านไม่ได้ด้นเองนะสาวก็ไม่ได้ด้นขึ้นมาเองก็ไปเจอคลิปหนึ่งคุณผู้ชมมาจากรายการซุปเปอร์เทนมีคุณยายท่านหนึ่งค่ะชื่อคุณยายเผียนนะอายุเก้าสิบเจ็ดปีแล้วท่องบทเดียวกันกับเจ้าอาวาสเป๊ะเลยค่ะ เลยอยากรู้ต่อละค่ะว่าตำรานี้มีที่มาที่ไปยังไงนะคะก็ไปเจอค่ะว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะเกิดตำรานี้ขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะโดยครูย้วนทันนิเทศนะคะแต่งเผยแพร่ไว้ในหนังสือแบบเรียนไวนะคะก็เกือบร้อยปีจริงๆคุณผู้ชมและที่บอกว่าเป็นต้นฉบับเพราะว่าเป็นต้นฉบับแบบร้อยกรองนะคะเป็นคำคล้องจองกันมานะคะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็คือเวอร์ชั่นของครูย้วนเนี่ยแหละค่ะมาถึงตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะบทเรียนนี้ก็เลยมีอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วค่ะโอ้โหเก่าแก่เท่าๆกับอายุของคุณยายเลยล่ะค่ะก็ถือว่าทั้งท่านเจ้าอาวาสนะคะและคุณยายเนี่ยทั้งสองท่านนอกจากจะสุขภาพแข็งแรงมากๆแล้วนะคะความจำยังดีเลิศมากๆด้วยค่ะเพราะว่าท่องได้จนครบ สี่สิบสี่ ตัวเลยทีเดียวค่ะสุดยอดมากๆเลย